สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสคือเก่าเด้อครับ ตื่นมาหิวข้าวครับผม เห็นแต่ไข่ในตู้เย็นนี่แหละครับ สองหน่วยทอดไข่ดาวนะครับ เอาซอสราดครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศใส่นำครับ สามซองครับ มักกินนะครับ ส้มๆ นะครับ มาแซ่บกับบ่าวภาสพาเลาะนะครับ ง่ายๆ ครับ 2 ทุ่มก็สิเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวภาสพาเลาะนี่เด้อครับเด้อ มาครับ มา ง่ายๆ ครับ มาพ้อกับบ่าวภาสเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ ง่ายๆ ครับ นอนตื่นสะลึมสะลือครับ เลยเห็นแต่ไข่แหละครับ หิวข้าว บ่าวภาสกินง่ายๆ นะครับ 2 ทุ่มก็เดินทางครับ กินแล้วก็สิไปนอนอีกตื่นหนึ่งพุ้นล่ะครับ สิอาบน้ำท่าไปครับผม บางเทื่อก็มาม่าเด้อครับ บ่าวภาสง่ายๆ ครับ เพราะเฮ็ดเองครับ เฮ็ดเองก็ถ้ามีเวลาหลายก็ได้เข้าครัวเฮ็ดทำอาหารครับ เวลามันน้อยครับ ก็มาฮอดก็นอนครับ มาฮอดก็สลบไสลครับ แต่ละมื้อ ง่ายๆ ครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับ ชีวิตครับ ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ พู้น ไข่ดาวครับ ทำเองได้ครับนี่ ทำเองกินเองคือเก่าครับ แซ่บคือเก่า กินแล้วก็สินั่งเล่นจักหน่อยครับ ก็จั่งสิได้นอนอีกตื่นหนึ่งครับผม ก็สิตื่นอาบน้ำก็ทุ่มหนึ่งพู้นแหละครับ ได้หลายชั่วโมงอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ บ่าวภาสพาเลาะครับ ครับ ขอนำบ่าวภาสเด้อครับเด้อ บัด ง่ายครับ ต้องอิหยังมากมายครับ ซอสนี่ใส่ได้เด้อครับ อันนั้นใส่แล้ว กลับมา โอ้ คักๆ เลยครับ อย่าบ่าวภาสเด้อ คำใหญ่ๆ โลดครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับ ทางต่างแดนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ คำใหญ่ครับ คำแรกครับ โอ้ คำแรกแหกหมานครับ ใส่เลยครับ แซ่บอยู่เด้อครับ ซอสใส่สามห่อไปเลยครับ ซอสพริกครับ ซอสมะเขือเทศ ผมมักหวานๆ แล้วก็ส้มๆ นิดหน่อย กลับมา